นี่จากต้นสนนะคะ เดี๋ยวแนน
สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาออกเดินทางกันต่อเลยนะคะ ตื่นเช้ามาที่เมืองเบนิเซียค่ะ จัดการอาหารเช้ากับเมนูเดิมๆ เมนูเบสิกทั่วไปของที่นี่เลยค่ะ แทบทุกโรงแรมเลยนะคะทุกคน เครื่องทำเวเฟิลส่วนตัวทำกันเอง แล้วก็ไข่คนแบบนี้เบคอนค่ะ จานกระดาษแล้วก็ช้อนส้อมมีดเป็นพลาสติกนะคะทุกคน ทานอาหารเช้าเสร็จก็ออกเดินทาง พระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นอยู่เลยค่ะ มุ่งหน้าไปเมืองคาเมลนะคะวันนี้ ข้างทางก็จะเป็นทุ่งหญ้าเห็นภูเขานิดหน่อย แล้วก็ฟาร์มค่ะ เป็นสวนเป็นไร่องุ่นนะคะทุกคน ขับมาเรื่อยๆ ก่อนที่จะถึงเมืองคาเมลค่ะ ก็จะเจอทะเล แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่า 17 Mile Drive นะคะ ในนี้เขาจะมีโรงแรมแล้วก็บ้านพัก ส่วนเราไม่ได้พักที่นี่เราก็ต้องจ่ายประมาณ ถ้าแนนจำไม่ผิด 12 เหรียญค่ะ เป็นค่าผ่านทางนะคะทุกคน พอเข้ามาก็จะเป็นป่าสนต้นใหญ่ๆ แล้วก็
แบบนี้เลย
ธรรมชาติในเขาหรือว่าเป็นหุบเขาตรงนี้ก็คือดีงามมากค่ะ บางช่วงก็จะเจอบ้านคนนะคะ
ห้อยมาจากต้นสนค่ะ
บางก็จะเป็นโรงแรมค่ะทุกคน แต่น่าจะแพงเอาการเลยทีเดียวในย่านนี้ในเขตนี้ค่ะ จอดรถชื่นชมต้นสน ชื่นชมธรรมชาติค่ะ เสร็จแล้วก็ขับต่อค่ะทุกคน ในนี้มีสนามกอล์ฟที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อมากๆด้วยนะคะ เขาจะเป็นการเล่นกอล์ฟแล้วก็มองเห็นทะเล เป็นวิวมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ บางจุดบางส่วนเราก็จะเจอเป็นวิวทะเลด้วยนะคะทุกคน เป็นมุมที่แบบว่าบรรยากาศดีงาม อ๋อ เขามีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะที่นี่ เหมือนว่าเป็นชุมชนย่านคนรวยในหุบเขาเลยค่ะ ก็ว่าได้เนาะ ออกจากป่าสนตรงนั้นเราก็มาเจอแล้วค่ะ เมืองเล็กๆ ชื่อว่าคาเมลนะคะ ของรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นๆ แทบทุกหลังคานะคะ เขาจะปกคลุมไปด้วยสีน้ำตาลออกเขียวๆ เป็นมอสค่ะ ช่วงนี้ที่พวกแนนมาก็มีบางหลังคาเหมือนกันนะคะ ที่ยังมีพืชพวกมอสปกคลุมอยู่อะค่ะ ในละแวกนี้เขาจะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะทุกคนที่น่ารักน่ารัก แล้วก็เป็นตรอกซอกซอย ส่วนมากจะเป็นร้านค้าค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากๆของแคลิฟอร์เนียเลยนะคะ เมืองคาเมล ขณะนี้เวลา 10 โมงนิดๆนะคะทุกคนที่เรามาถึงเมืองนี้ ได้กลิ่นหอมๆเดินผ่านแวะซะหน่อยค่ะ แนนก็ได้เป็นครัวซองแฮมชีสค่ะทุกคน กรอบๆหอมๆ อากาศข้างนอกเย็นๆ ได้อะไรอุ่นๆลงท้องก็ชื่นใจค่ะ สวัสดีค่ะ